สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานคำสั่ง ln ของ Unix กันนะครับคำสั่ง ln เนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้างตัว hard link หรือว่า symbolic link ตัว symbolic link เนี่ยบางที่ก็เรียกว่า soft link คือถ้าคนที่มาจาก Windows นะครับให้คิดง่ายๆเลย symbolic หรือ soft link เนี่ยก็คือตัว shortcut ของตัว Windows นั่นเอง ซึ่งสามารถสร้างไปยังตัวไฟล์หรือตัว directory หรือ folder ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิควิธีการสร้างแล้วก็ประยุกต์ใช้งานกันดีกว่า อันนี้ผมใช้ตัว MX Linux นะครับ ซึ่ง base จากตัว Debian นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นตัว Linux อันไหนก็ใช้งานเหมือนกัน รวมถึงเครื่อง Mac ด้วยนะครับอย่างเช่นในนี้ผมมีโฟลเดอร์สาธิต สมมุติว่าผมต้องการ compile ตัว hello.c แล้วกันนะครับปกติผมก็พิมพ์ gcc ใช่ไหมครับ hello.c ถ้าเอาแบบสั้นสุดก็เอาแค่นี้ enter ไป ถ้า compile ได้ถูกต้อง เดี๋ยวมันจะมีไฟล์ชื่อว่า a.out เนี่ยผมก็ได้ a.out แบบนี้คราวนี้มาดูตัว gcc นี่มันอยู่ที่ไหน ผมก็พิมพ์ which gcc เข้าไป จะสังเกตเห็นว่ามันบอกว่าอยู่ที่ตรงนี้ งั้นผม ls -l /usr bin gcc ดูนะฮะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ พอผมเข้ามาที่ user bin แล้วก็ตัวมันนะครับ มันจะโชว์ขึ้นมาเป็นแบบนี้ เหมือนมีชื่อไฟล์แล้วก็มีขีดตรงนี้อยู่นะครับ ขีดตัวนี้หมายความว่าตัวนี้เป็น symbolic link นะครับ แล้วก็มีตัวชื่อข้างหลังบอกว่าจริงๆแล้วเราเรียก gcc เนี่ย gcc นี่เป็น shortcut หรือว่า soft link เนี่ยที่เชื่อมไปหาตัว gcc compiler เวอร์ชัน8 แล้วถ้าเรา list แบบ long ออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าตัวแรกเลยนะครับ เห็นเป็นตัว L เนี่ย แสดงว่าอันนี้เป็นตัว symbolic link นะครับ แล้วถ้าผมอยากจะหาอีก gcc -8 เนี่ย จริงแล้วผมทำได้หลายวิธีเลย ผมจะใช้ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ผมใช้ read link แล้วก็บอกตัวนี้เนี่ย ข้างในก็ใช้คำสั่ง which เนี่ยคลุมอยู่ในแบบนี้ เนี่ยว่าจริงแล้ว gcc 8 ตัวนี้นะครับ มันไปหาไฟล์จริงๆ ไฟล์ต้นฉบับเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ ผมเปิดอีก Windows หนึ่งขึ้นมาดีกว่านะฮะ แบบนี้ แล้วผม cd usr bin เข้าไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็บอกว่า x86 เนี่ย แล้วก็มี star gcc แล้วกัน อ๋อตรงนี้เดี๋ยวขีด l ให้ด้วยดีกว่า นะเราก็จะเห็น ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับเนี่ยขึ้นมาไฟล์ตัวนี้ก็ยังลิงก์ไป gcc -8 อีกทีหนึ่งสังเกตตรงนี้เป็นตัว l เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมควรจะเขียนแบบนี้ เนี่ยนะอันนี้ได้ไฟล์จริงๆสังเกตข้างหน้าเป็นจุดเนี่ยแสดงเป็นไฟล์จริงๆนะครับ คือ ถ้าสมมุติเราไม่มีคำสั่งตัว ln เพื่อสร้าง symbolic link นะฮะ การที่ผมจะ compile ภาษา C เนี่ยผมจะต้องเข้ามาที่ตัวนี้เนี่ยใช้ตัวนี้ compile อย่างเช่นในนี้เดี๋ยวผมจะ compile ตัวหนึ่งแล้วกันชื่อว่า boolean.c นะครับผมคงต้องพิมพ์เหมือนกับอารมณ์แบบนี้เนี่ย copy ตัวนี้มาก่อน แล้วก็แปะเข้ามาตรงนี้แล้วค่อยพิมพ์บอกว่า boolean.c แบบนี้สมมติเดี๋ยวอันนี้ผมให้ output ไปที่ b.out แล้วกันนะครับ นะคราวนี้ผมก็ ls นะครับผมก็มี b.out นะแล้วผมก็รันตัว b.out แบบนี้ได้ใช่ไหมครับนะ อันนี้มันส่งค่าศูนย์กลับมาเพราะโค้ดผมเขียนไว้แบบนี้ ก็คือถามว่าปีนี้เป็นปีอธิกสุรทินหรือเปล่าคือปี 2017 มันบอกศูนย์แสดงว่าไม่ใช่นะครับคราวนี้ มาดูนะครับเนื่องจากตัวนี้นะครับอย่างที่บอกมันก็คือสร้างเป็นตัว symbolic หรือว่า soft link ที่เหมือน shortcut บน Windows ซึ่งการทำแบบนี้ได้ก็จะมีประโยชน์มากอย่างเช่นสมมติในเครื่องผมเกิดมี GCC เวอร์ชัน6 อยู่ด้วยเนี่ยแล้วถ้าอยากจะเรียก GCC แล้วก็ให้มันวิ่งมาเป็นเวอร์ชัน8 อัตโนมัติเนี่ยผมก็จะทำการสร้างสิ่งที่เราเป็น soft link ขึ้นมานั่นเอง นะครับ คราวนี้มาดูหลักการวิธีการสร้างตัว soft link ขึ้นมาแล้วกันนะครับสมมุติว่าผมบอกว่าตัว a.out เนี่ยเดี๋ยวลองรันดูก่อน ตัว a.out เนี่ยจะพิมพ์ตัว hello world 10 ครั้งเนี่ยเกิดผมอยากจะเรียกตัว a.out ว่าตัว hi แบบนี้แล้วกันนะครับผมก็สามารถสร้างเนี่ย ln -s นะครับหมายถึงว่าเราจะสร้าง symbolic link แล้วเราก็จะบอกว่าตัว a.out ของเรานะครับคือถ้าจะบอกให้ถูกวิธีนะครับเราจะต้องบอก path ที่เต็มๆเข้าไปนะฮะ เนี่ย demo source เดี๋ยวอันนี้ผมทำอันนี้ให้ดูก่อน เราจะเขียนแบบนี้ a.out เนี่ย path ที่เต็มๆเนี่ยอันนี้สามารถใช้ตัว home folder expansion ตัว tilde ตรงนี้ได้นะครับแล้วผมบอกว่าชื่อของมันจะให้ชื่อว่า hi เฉยๆแบบนี้กด enter ไปคราวนี้มาดู ls -l เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดก่อนดีกว่าเป็นแบบนี้คราวนี้มาสังเกตตัว hi ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันมีตัวนี้ขีดมากกว่าเนี่ยแสดงว่ามันคือตัวมันเองเป็น symbolic link ไปที่ไฟล์ตัวนี้ home zelda เนี่ย อันนี้ก็คือตัวโฟลเดอร์ home ของผมคือ user zelda นี้ แล้วก็ลิงก์ไปที่ a.out แล้วข้างหน้ามีตัว l อยู่ เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะรันตัว hi แบบนี้มันก็คือจะไปเรียกตัวนี้ขึ้นมาให้นั่นเอง นี่ก็คือความหมายของตัว symbolic link นะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์แบบนี้ออกมา โดยที่ symbolic link พวกนี้นะครับ เราจะย้ายไปที่อื่นก็ได้นะครับ อันนี้มันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ให้ดูในตัว home folder ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะย้ายตัว hi ตัวนี้นะครับ ให้มองว่ามันก็คือไฟล์หนึ่งเนี่ย ย้ายไปที่ตรงนี้ ผม move มาละ แล้วก็ตรงนี้ ผมก็เห็นตัว hi ตัวนี้ใช่ไหมครับ มาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย แล้วถ้าผมอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ demo source เนี่ย ผมสามารถที่จะบอกว่าเนี่ย run ตัวนี้ที่อยู่ที่ตัว home ของผมได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาเรียกตัวนี้ hi แล้ว hi ก็จะวิ่งไปหาตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ถ้า run เนี่ย เราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกัน อันนี้คือ symbolic link นะครับทำงานแบบนี้ ซึ่งจะมีประโยชน์มากตอนที่เราเชื่อมไปที่พวกโปรแกรมต่างๆ หรืออย่างเช่นอันนี้ผมมี source code อยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผม ls มาในนี้จะมีทั้งตัว C แล้วก็ C++ สมมุติผมบอกว่า mkdir cpp แล้วกัน แล้วก็ move ตัวนามสกุล cpp ทั้งหลายมาอยู่ในนี้คราวนี้ ลองเข้ามาดูในนี้ก็จะมีตัวนี้ สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวโปรเจกต์หลักที่ผมกำลังทำอยู่ แล้วทุกครั้งตอนที่ผมจะมาเรียก Visual Studio Code เพื่อเปิดแล้วกัน ผมจะต้องเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์ code dot แบบนี้เนี่ย เพื่อให้มันเปิดโฟลเดอร์ cpp ขึ้นมาอันนี้ผม trust พวกนี้ไปใช่ไหมครับคราวนี้ผมก็ได้ source code ของพวกนี้ขึ้นมานะฮะแต่คราวนี้เราอาจจะบอกว่าวิธีนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผม close folder นี้ไป แล้วก็ปิด Visual Studio นะครับ ผมบอกว่าผมอยากจะสร้าง symbolic link นะครับ มาที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ผมสามารถทำอย่างนี้ได้ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูตอนที่อยู่ที่ Home ของผมธรรมดาแล้วกัน ฝั่งด้านนี้เนี่ย ผมก็บอกว่าสร้างตัว symbolic link มาที่โฟลเดอร์ demo source แล้วก็ cpp แบบนี้ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ ว่าเป็น urgent แล้วกันนะสมมุติว่าเป็นงานที่รีบทำแบบนี้เนี่ย enter ไปแล้วผม ls -l ดู คราวนี้ผมจะมีตัวนี้นะ urgent เห็นไหมครับ urgent ตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นตัว symbolic link คือเป็นตัว L ถ้าเป็นตัว D ก็คือเป็น directory นะครับ ถ้าจุดก็คือไฟล์ปกติ urgent ตัวนี้ก็คือลิงก์มาที่ตัวเนี่ยโฟลเดอร์นี้ เพราะฉะนั้นผมสามารถบอกว่า code urgent แบบนี้ได้นะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่ home ธรรมดานะครับ ผมบอกว่า code แล้วก็คือเมื่อตรงนี้มันก็คือพิมพ์เหมือนว่า code /home/zelda/demo/source/cpp นั่นเอง enter ไป เข้ามาตรงนี้trust ไปเห็นไหมครับ ผมก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ตรงนี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิธีการประยุกต์ตัว symbolic link นะครับงั้นตัว symbolic link เนี่ยสมมติผมไม่ต้องการใช้ตัว urgent ตัวนี้แล้วนะครับ ให้คิดว่ามันเป็นเหมือนไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ข้างในมันเก็บข้อมูลในการชี้ไปอีกที่หนึ่ง ผมก็สามารถลบด้วย rm ปกติเลยนะครับ urgent แบบนี้มันก็จะทำการลบทิ้งนะครับ แค่ส่วนที่เป็นลิงก์ไปที่นี่นะครับ แต่โฟลเดอร์นี้ก็ยังอยู่นะครับ โฟลเดอร์นี้เนี่ยเห็นไหมครับ โฟลเดอร์นี้ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูตัว hard link บ้างนะครับ ว่า hard link ทำงานไง สมมุติอันนี้เดี๋ยวผม make folder ขึ้นมาสักอันหนึ่งชื่อว่า concept แล้วกันแล้วผม cd concept เข้าไป ในนี้ยังไม่มีไฟล์อะไรอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมสร้างไฟล์ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า flower.text แล้วกัน และในนี้ผมก็บอกว่ามี lotus lily สมมติว่ามี 2 อันผมเซฟไว้นะครับแล้วก็มาดู ตรงนี้ผมก็มี flower นะครับ cat ตัว flower ออกมาดูชัดๆอีกรอบอ่ะข้อมูลเป็นแบบนี้ คราวนี้ผมจะสร้างตัวที่เรียกว่า hard link บ้างนะครับ ถ้า hard link เนี่ยวิธีการสร้างเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องขีด s นะครับ ไม่ต้องบอก option ตัวนี้ การไม่บอกก็คือจะเป็นการสร้าง hard link สมมุติว่าผมตั้งชื่อง่ายๆแล้วนะ hard link 1 ตัวนี้อ๋อตัวที hard link ตัว flower.txt นะบอกว่าจะสร้างตัว hard link ของ flower.txt โดยให้ชื่อว่าตัวนี้ hard link 1 enter ไป แล้วผม ls -l คราวนี้สังเกตนะครับ flower กับ hard link เนี่ยเป็นไฟล์ธรรมดา มีจุด แล้วตัว hard link ถ้ามองในแง่ของ technical เลย เราให้ใช้คำสั่งนี้ครับ ls li ดูนะฮะ พอขีด li ตัวข้างหน้านะครับ ตรงเนี้ยที่ 2 3 6 8 7 4 4 อะไรเนี่ย เราเรียกว่า inode คิดง่ายๆ มันเป็นโครงสร้างการจัดเก็บไฟล์ของตัว Unix นะครับ inode เนี่ยให้คิดซะว่าคือ index node เพราะฉะนั้นตอนที่เราสร้าง hard link นะครับ ไฟล์ 2 ไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ที่ชี้มาที่ตัว inode เดียวกันนะฮะ เดี๋ยวผมสร้างอีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาดีกว่าจะได้ดูหลาย ๆ อันนะครับ มี hard link เบอร์ 2 แล้วก็ hard link เบอร์ 3 ด้วย แล้วผมก็ ls li สังเกตว่าตัวพวกนี้นะครับ มี inode เหมือนกันเลย แล้วเดี๋ยวผมสร้างไฟล์ขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งนะครับ สร้างว่า coffee แล้วกัน อันนี้ผมก็มี mocha latte เอาแค่นี้ เซฟไป แล้วผม ls li ให้ดู คราวนี้มาดูไฟล์ coffee ตัวนี้นะครับ coffee ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว inode เนี่ยเป็นอีกเบอร์หนึ่งสังเกตตัวข้างหลังเนี่ย746 ตัวอื่นเนี่ยเป็น 744 แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมสร้างตัว soft link มาที่ตัว coffee.text แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมก็บอกว่า coffee.text ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นตัว soft link แบบนี้แล้วกัน คราวนี้ ls li คราวนี้มาสังเกตนะครับ ตัว soft link เนี่ย ตัว soft link อันแรกนะครับ มาดู inode ตอนที่สร้างตัว soft link ขึ้นมา ตัวนี้ soft link 1 ตัวนี้มันเขียนว่าเนี่ยชี้ไปที่ coffee คือจริงแล้วข้างในมันเก็บค่าที่ชี้ไปที่ตัว coffee แต่ว่าตัวมันเองเป็นไฟล์จริงๆ ซึ่งมี inode คนละตัวนะครับ อย่างเช่นใน 743 เนี่ย อันนี้เป็น 746 ใช่ไหมครับคราวนี้มาดูว่าแล้วไฟล์พวกนี้เนี่ย flower แล้วก็ hard link 1 2 3 เนี่ย ซึ่งมี inode เหมือนกันเนี่ย มันหมายความว่าไง อันนี้ผม cat ตัว hard link 1.txt ขึ้นมา ข้างในก็มี lotus lily ใช่ไหมครับ หรือว่าจะ cat ตัว flower ก็คือข้อมูลเหมือนกัน เพราะมันแชร์ inode เดียวกัน คราวนี้ผมเกิดมาแก้บางอย่างที่ flower แล้วกัน ผมแก้จากฝั่งนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม demo concept เข้ามาในนี้ แล้วก็ใช้ vim ผมเติมขึ้นไปสักอันหนึ่งนะครับ tulip carnation เอาแค่ w เซฟไปก็พอให้คงหน้านี้ไปก่อนนะฮะคราวนี้ผมมาตรงนี้ผมมา cat ตัว flower คราวนี้ตัว flower ก็จะมี tulip กับ carnation ที่เมื่อกี้เพิ่งเติมเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ ls li ดูอีกรอบ อย่าลืมนะครับ มันชี้ inode อยู่ที่ 744 แล้วตัว hard link 123 ก็อยู่ที่ 744 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าผม cat ตัว hard link มาดูนะครับเห็นไหมครับ hard link ก็จะมีตัว tulip กับ carnation เข้ามาละ คือว่าถ้าเรามีการแก้อะไรในตัวไฟล์ที่ ชี้ไปที่ inode เดียวกันนะครับ ตัวอื่นจะแก้ไปด้วยเหมือน pointer ในภาษา C เลยนะครับ ถ้าจะมองเนี่ย หรือว่าในนี้นะครับ ผมบอกว่าในนี้เดี๋ยวผมขอแก้อันนี้นะสร้างขึ้นมาอีกสัก window หนึ่งตรงนี้ผมก็ vim แต่คราวนี้ผม hard link เบอร์ 1 แบบนี้ ดูนะครับ hard link เบอร์ 1 เป็นอันนี้แล้วผมขอเพิ่มข้อมูลเข้าไป สมมุติว่าเป็นดอกกุหลาบแล้วกัน ivy iris เติมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ save ดูนะครับ คราวนี้พอผมเซฟไปแบบนี้นะครับ กลับมาดูผม cat ตัว flower ให้ดูนะฮะ คราวนี้ตัว flower เนี่ยก็จะมีเนี่ยตัวที่เพิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ rose ivy iris ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกเพราะมันชี้ไปที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ ในพวกนี้เนี่ยไฟล์ตรงนี้อยู่ที่ 744 หมด คราวนี้มาดูแล้วถ้าเรามีการย้ายไฟล์พวกนี้ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาฝั่งนี้ผม quit อันนี้ไปได้ละ ผมย้ายขึ้นมาที่ตัวเหนือมันอันหนึ่งคือตัว demo แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายตัว hard link เบอร์ 2 ซึ่งบอกแล้วพวกนี้ทุกอย่างมันชี้ไปที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อมูลในไฟล์เหมือนกัน ผม move ตัว hard link เบอร์ 2 text ขึ้นมาเหนือมันอันหนึ่งก็คือมาอยู่ที่ demo เนี่ย แล้วผมก็ ls -li hard link นะตอนนี้ตัวนี้ของผมนะครับ hard link เนี่ยมาอยู่ที่ตัว demo ละ ผม cat ออกมาดูนะครับ hard link 2นะก็มีข้อมูลแบบนี้ แล้วถ้าผมมาแก้ hard link 2 ตอนที่อยู่ในตัว demo ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าเติมโน้ตเข้าไปแล้วกัน แบบนี้ แล้วก็ save คราวนี้มาดูตอนที่เรา move ตัว hard link ออกมาข้างนอกเนี่ย สังเกตว่า inode ตัวนี้ก็ยังเหมือนกันนะครับเนี่ยลงท้าย 744 เนี่ย แล้วถ้าผมแก้อะไรตรง hard link ตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมมา cat ตัว flower เห็นไหมครับ มันก็จะได้ตัวโน้ตของผมเนี่ย my favorite flowers ตรงนี้ขึ้นมา นี่คือการทำงานของตัว hard link คราวนี้ถ้าเราจะ เดี๋ยวตรงนี้ผมปิดตรงนี้ไปก่อนดีกว่า คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะลบตัว hard link สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ในนี้เนี่ยมีตัวไฟล์อยู่ 4 ไฟล์คือ flower แล้วก็ hard link 1 2 3 ที่ชี้มาที่ตัว inode เดียวกันนะครับ แล้วถ้าเราจะลบไฟล์นี้จริงๆเดี๋ยวมาดู ผมขอลบตัว hard link เบอร์ 3 ก่อนแล้วกันนะครับ ลบแบบนี้แล้วก็ ls li สังเกตว่าต่อให้ลบไป 1 ตัวนะครับ ตัวอื่นจะไม่ถูกลบด้วยนะครับ มันก็ยังมี 744 อยู่ที่ตรงนี้ 2 อันดังนั้นถ้าจะลบไฟล์นี้จริงๆ คือให้ลบแบบในระดับของ inode เนี่ย เราจะต้องตามลบทุกตัวที่มี hard link ชี้มาที่ตัว 744 ก็คือตัว flower ตรงนี้ hard link 1 แล้วก็ hard link 2 ที่อยู่ภายใต้ demo นอกตัว concept นะฮะ ถ้าทำแบบนั้นถึงจะเป็นการลบไฟล์จริงๆนะครับ งั้นผมก็ต้องบอกว่าเนี่ย remove ตัว hard link 1 remove flower คราวนี้สมมติลบตรงนี้นะครับตรงนี้ ls li เนี่ย คราวนี้ตัว 744 ไม่มีอยู่ตรงนี้ แต่ว่า 744 ก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ 744 ตรงนี้ hard link 2 ก็ยังชี้ที่ 744 เพราะฉะนั้นผมจะต้องลบตัวนี้ด้วย มันจึงจะไปลบแล้วก็ได้พื้นที่ของ hard disk ของเรากลับคืนมานะครับงั้นอันนี้คือการทำตัว hard link นะครับ ซึ่งตัว hard link อันนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกที แล้วเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ตัว hard link ปกติผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ สมมุติว่าในนี้นะครับ ตอนนี้ที่เราเหลืออยู่ เรามีไฟล์ชื่อว่า coffee อยู่ใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมสร้างไฟล์ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเป็น y2021.text เนี่ย แล้วก็ผมต้องการสร้างตัว hard link ขึ้นมานะครับ ผมบอกว่าเนี่ยบางคนชอบประเภท เรียกว่าเป็น y 2564 แบบนี้ คือให้ 2021 กับ 2564 คันนี้เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าผมเติมข้อมูลอะไรเข้าไปในไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับ y 2021 จะเรียกว่า 2564 ก็ได้เนี่ย ก็จะเหมือนกันอย่างเช่นผมบอกว่าเนี่ย สมมติอันนี้ผมบอกว่ามี green tea สมมติยอดขายแล้วกันนะครับ ขายได้กี่แก้วอะไรทำนองนั้นสมมติผมใส่เข้าไปแบบนี้ เซฟไป อันนี้คือใน y 2021 ใช่ไหมครับ สังเกตว่าอันนี้มันสร้างตัว inode ให้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เบอร์ลงท้ายเนี่ย 744 นี้ผม cat ตัว y 2564 เข้ามาค่าก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือตัว hard link คราวนี้มาดู soft link อีกสักนิดหนึ่ง อะไรจะเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ ตัว soft link 1 เนี่ย มันชี้ไปที่ coffee ใช่ไหมครับ ถ้าผมลบตัว coffee ทิ้งนะครับ ผม rm ตัว coffee .text ทิ้ง แล้ว ls -li ดู คราวนี้สังเกตว่าตรงนี้ในเครื่องผมแล้วกัน มันจะแสดงเป็นสีแดงตัวนี้ลิงก์ตัวนี้มันหายไปนะครับ สังเกตเมื่อเทียบกับตัวสีอื่นที่มันแสดงแบบนี้เนี่ย คือในแต่ละเครื่องอาจจะมีการ config การใช้ตัว ls เนี่ยที่ต่างกัน ในเครื่องผมจริงแล้วตัว ls เนี่ยผม set alias ไปที่โปรแกรมชื่อนี้นะครับ exa ซึ่งจะทำให้ ls เนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะครับ คือตัวนี้พอมันหาไม่เจอนะครับ งั้นถ้าผมบอกว่า cat ตัว soft link 1 text เนี่ย มันจะบอกว่าตัวนี้นะครับหาไม่เจอละนะฮะ งั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัว missing link แต่ถ้าผมสร้างตัว coffee กลับเข้ามาใหม่นะครับ สมมุติว่า touch ตัว เอางี้ดีกว่า ผมสร้างไฟล์ coffee ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ข้างในมีคำว่า new coffee อยู่ข้างใน แล้วผม cat ตัว soft link กลับมาใหม่คราวนี้ตัว soft link นี้ก็จะหาตัว coffee เจอละนะครับ อันนี้ก็คือหลักการใช้งานตัว soft link กับตัว hard link นะครับ ก็ลองนำตัวหลักการพวกนี้ไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ไว้พบกับเทคนิคการใช้งานตัวคำสั่ง Unix ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ